สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ เอ้ย บ่แม่นฮานอยค่ะ ฮานอยนะคะ งวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ 22 นะคะ โอ้ย ฮานอยมันคือไปออกลาวพัฒนาดีดีๆค่ะทุกคน ทุกคนสังเกตไหมคะ มันไปออกลาวพัฒนาดีเนาะ นี่นะคะ 18 ค่ะทุกคนนะคะ 18 นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ไปออกลาวพัฒนาดีค่ะ ไปออกลาวพัฒนาดีค่ะจ้ะทุกคนนะคะ นี่เนาะ ป๊าดติโถ นี่ 198 นะคะ 198 นี่แปลงตัวนี้เป็นอันหนึ่งนี่ แปลงศูนย์เป็นหนึ่งนี่เรียบร้อยเลยเด้นี่นะคะ อู้ย แกร็บเลย 198 นะคะ ไปอีหลีค่ะ ไปออกฮานอยดีดีๆเด้อค่ะ เอาไปออกลาวพัฒนาดีดีๆเด้อค่ะ เอามาดูนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ช่วงนี้สายรูดปังมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ นอยกิจ 12 นะคะ เข้า 1 นะคะ นอยพิเศษเข้า 7 นอยปกติเข้า 8 นอย VIP นะคะ เข้า 0 นะคะ ทุกคนนะคะ แอดเจาะเข้านะคะ 30 นะคะ นี่ 630 เฮ้ย 603 นะคะ เข้าโตดได้นี่ เข้า VIP นะคะ นอยกิจนะคะ 769 โอ้ 7 เอา แอดคือให้หานอยกิจ เอา ซ่างมัน ซ่างมัน 7 นะคะ นอยกิจ 7 นะคะ 38 นะคะ 29 62 นี่พัฒนาเนาะ 10 นี่กาชาดนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย ข่อยให้ 23 บ่ออกซ้ำ เฮ้ย มันสิไปออกมื้อใดนะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ งวดนี้จับสามตัวไม่ได้นะคะ จับสามตัวบ่ได้เนาะ โอ้ 274 นะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เป็นสูตรแอดนะคะ ทุกคนนะคะ ฮานอยจะมีสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ สูตรแอดแล้วก็สูตรหลาน สูตรหลานตามตูดนะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ สูตรหลานนะคะ 702 นะคะ 702 แอดเห็นอยู่นะคะ 702 603 นะคะ อุ้ย ตามตูดสามตัวชุดเน้นทั้งนั้นเลยเนาะ ป๊าด ตอนซ่อนขนาดเลยค่ะทุกคน เอามาดูนะคะ ของวันที่ 23 กันนะคะ ทุกคนนะคะ หวยบ่แม่นแอดเขียนวันที่ 24 บ่เฮ้ย หวยลงมื้อลงเว็นละค่ะ บางทีนะคะ นี่เนาะทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ ฮานอยรวมงวดวันที่ 23 กันนะคะ เด่นนะคะ 4 5 6 นะคะ 76 75 74 58 59 48 นะคะ นี่นะคะ 79 นะคะ 68 แล้วก็ 69 นะคะ ก็กลับหัวกันเอาเด้อ 45 เม็ดเดียวนะคะ 45 มาจากตรงนี้นะคะ เม็ดเดียวกันนะคะ 49 เนาะ 49 46 นะคะ เป็นตัวกันนะคะ 4698570 นะคะ 4698570 456 459 486 489 นะคะ 756 759 786 789 นะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะ เลขธูปเรานะคะ 6699 นะคะ โอ้ย สิไปบ่แม่นไปออกงวดหน้าบ่ค่ะ 699 งามงามงาม แสดงว่าเลขรัฐบาลไทยมันสิออกอยู่เด้ ลาวพัฒนานี่ แอดว่ามีสิทธิ์ลุ้นอยู่เด้ค่ะ นอยกิจนะคะ 45 นอยพิเศษนะคะ 67 นะคะ นอย VIP นะคะ 70 นะคะ นอย เอ้ย นอยปกติ 74 นอย VIP 67 นะคะ นอยกาชาด 45 นอยสามัคคี 90 นะคะ นอยพัฒนา 67 นะคะ หลักร้อยนะคะ 1 2 3 ค่ะทุกคนนะคะ หลักร้อย 1 2 3 ค่ะ เอาแคปเอาค่ะทุกคน โอ้ ข่อยคืออิ่มเถอะวะ อันนี้สูตรแอดนะคะ จะมีสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ แคปเอาโลดค่ะ สูตรแอดแล้วก็สูตรหลาน มักสูตรแอดจัดสูตรแอด มักสูตรหลานจัดสูตรหลานค่ะ โอ้ย เลิศสะแม่นแตนเนาะ ชุดบนชุดล่างนะคะ เข้าดีค่ะ ช่วงนี้ชุดบนเดินดีนะคะ เข้า 18 ตรงๆ เลยนะคะ ช่วงชุดบนนะคะ งวดก่อนเข้าตัวกลับเนาะ แต่ว่าจับไม่ได้นะคะ บางทีก็เน้นได้ บางทีก็เน้นไม่ได้นะคะ FC ก็ลองไปตัดเอาเน้นเอาเด้อ จากชุดใหญ่นะคะ จากชุดใหญ่ชุดเต็มของเรานะคะ ทุกคนนะคะ เข้าดีเด้อ เข้าดีค่ะ ช่วงนี้เดินดีเนาะ เอาลองดูค่ะทุกคนนะคะ สูตรแอดแล้วมาดูสูตรหลานกันเลยนะคะ สูตรหลานนะคะ งวดประจำวันที่ 23 นะคะ ทุกคน งวดประจำวันที่ 23 นะคะ นี่นะคะ ของหลานนะคะ ทุกคน 2 นะคะ เข้าสา เข้าพัฒนา เข้าพิเศษ เข้าปกนะคะ สำหรับสายรูดเนาะ 69 นะคะ 69 นะคะ เข้า 69 เข้า 26 เข้า 62 นะคะ ที่เหลือนะคะ ที่เหลือมันนี่นะคะ 918 ไปออกลาวพัฒนานะคะ 981 แอดว่าอยู่ แอดเห็นคลับคล้ายคลับคานะคะ ทุกคนนะคะ มันไปออกลาวพัฒนานู่นค่ะ ยุงกัด มันไปลาวพัฒนาพุ้นค่ะ แล้วก็สามตัวนะคะ มันตามตูดนะคะ ตามตูดเรา ตามตูดแบบชุดเน้นสามตัวทั้งนั้นเลยนะคะ น่าเสียดายมากๆ เลยนะคะ FC ป๊าด จังได๋จังตามตูดคักตามตูดแน่แท้เนาะ ตามตูดแบบโหดร้ายทารุณมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่แหละค่ะ แคปเอานะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีกับแนวทางสูตรหลานนะคะ เอามาดูนะคะ งวดวันที่ 20 เท่าใด 23 นะคะ งวดประจำวันที่ 23 นะคะ ทุกคนนะคะ เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่ช่วงนี้เจ้าแม่เข้าป่าเข้าดง บ่ไปเอาเจ้าแม่ออกมาจากป่านี่เด้อ ฝนตกค่ะ เจ้าแม่ไปเก็บเห็ดค่ะทุกคน นี่นะคะ 2 นะคะ นางให้ตัวเดิมนะคะ ทุกคน 2692 เอามากๆ ตัวเก่าเลย นางก็ให้ตัวเก่าตัว 2 นะคะ 692 นะคะ 92 62 69 แล้วก็ 21 นะคะ 692 682 นะคะ 691 214 นะคะ ตัววินนะคะ 216 98 52 54 นะคะ ทุกคนนะคะ 25 592 นะคะ 28 นะคะ 582 95 นะคะ 195 นะคะ 98 982 นะคะ 91 นะคะ 981 65 651 นะคะ 68 681 นะคะ 61 614 แคปเอาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรหลานนะคะ อย่าลืมเด้อ มีสูตรแอดแล้วก็สูตรหลาน ชอบสูตรแอดจัดสูตรแอด ชอบสูตรหลานจัดสูตรหลานนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ วิเคราะห์กันเบิ่งค่ะ โอ้ย มีหลากหลายตัว หลากหลายแนวทางกระดักกระโดดเดีย เอาแคปเอาค่ะ แคปไปเบิ่งค่ะทุกคน แคปไปเบิ่ง นี่แหละเป็นสีสันชีวิตค่ะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ มีเข้าบ้างหลุดบ้าง มีรัฐบาลไทย เอ้า รัฐบาลไทยสูตรหลานพะละไห รัฐบาลไทยนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ช่วงนี้วินนางเข้าดีค่ะ เป็นวินนะคะ เป็นวินสูตรหลานที่เดินนะคะ ทั้งลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยเลยนะคะ ตัวเจาะนางก็ลองดูค่ะ ตัววินนี่ได้ ตัววินนี่ถ้าวินกันนะคะ มันจะได้น้อย ไปนี่จะคุ้มกว่ารูดนะคะทุกคน รูดสองตัวเนาะ มันจะได้น้อยกว่านะคะ 10 เท่าไหร่ฮะ 15 คู่อะ หกตัวนะคะทุกคน หกตัวนะคะ วินหกตัว วินหกตัวนะคะทุกคนนะคะ คุ้มกว่ารูดสองตัวนะคะ ถ้าไปบนล่างเนี่ย เว้ย ประหยัดได้หลายตัวอยู่เด้อค่ะ ประหยัดได้หลายคู่อยู่นะคะ ถ้าวินนะคะ สายวินนะคะ วินหกตัวเด้อค่ะ ถ้าวินหกตัวสูตรหลานนี่แหละ แล้วแต่เราจะวินนะคะ เราจะวินกี่ตัว สายวินนะคะ สายวินนี่ปังเกือบทุกงวดนะคะ สูตรหลานนะคะ เข้าบ่อยนะคะ ทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยเลยนะคะ สายวิน เพราะว่าตัวเด่นบางทีนะคะ ตัวเด่นมันไม่ขึ้นนะคะ มันบ่เข้า สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ